สวัสดีวันพุธนะครับ วันนี้ร้านชูชัยขอนำเสนอกำไลเพชรแถวชิ้นนี้เลยครับ กำไลชิ้นนี้นะครับ ใช้เพชรทั้งหมด 10 เม็ดนะครับ แต่ละเม็ดนะครับ รูปทรงแตกต่างกันออกไปนะครับ น้ำหนักของเพชรอยู่ที่ 1 กะรัต 38 สตางค์นะครับ ฝังอยู่บนตัวเรือนสี pink gold ตัวเรือนหนามากครับ ทนทานสุดๆ และเพชรแต่ละเม็ดนี่เล่นไฟมากครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือถ้าสะดวกเดินทางนะครับ เรียนเชิญนะครับที่ชั้น G The Emporium ทางร้านยินดีให้บริการนะครับ ในร้านนะครับมีสินค้าเยอะแยะมากมายให้ท่านเลือกอีกหลายชิ้นเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ